สิบสาม คนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะมีเทโลเมียร์สั้นลงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด base pair ในเวลา สี่ อาทิตย์ เราต้องภูมิใจในนวัตกรรมของคนไทยแล้วเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้แล้วก็ปลอดภัยด้วย อันนี้ก็เป็นงานที่เราเก็บตัวอย่างอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ด ปีทั้งหมด สิบสาม คน ติดตามนานอยู่ สี่ สัปดาห์ เจาะเลือดก่อนแล้วก็หลัง สี่ สัปดาห์เนี่ยนะคะ แล้วก็พบว่าคนที่ใช้ชีวิตตามปกติทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะ สิบสอง ใน สิบสาม คนเนี่ยค่ะ เทโลเมียร์สั้นลงตั้งแต่ ยี่สิบหก base pair ไปจนกระทั่งถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง base pair เพราะฉะนั้นตรงนี้มันบอกอะไรเรามันบอกถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคลค่อนข้างเยอะในการเปลี่ยนแปลงของเทโลเมียร์ อันนี้เรียงลำดับตั้งแต่คนที่มีเทโลเมียร์น้อยที่สุดไปถึงคนที่มีเทโลเมียร์มากที่สุด แรกเกิดเราจะมีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัวจะเหลือประมาณ เจ็ดพัน แล้วหลังจากนั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆเหลืออยู่ประมาณ สี่พัน สิบสาม คนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะมีเทโลเมียร์สั้นลงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด base pair ในเวลา สี่ อาทิตย์ อันนี้คือคนที่ใช้ชีวิตตามปกติ เพราะว่าอะไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเทโลเมียร์จะสั้นลงไปเรื่อยๆตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาสูญเสียเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น การรับประทานอาหารตามปกติมันก็คงไม่พอ การมีพฤติกรรมที่ดี อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยเสริมเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงมีการทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นมามากมายเลย ในการที่จะมาดูแลสร้างเสริมสุขภาพ สามารถที่จะกระตุ้นความยาวของเทโลเมียร์ได้ไหม อันนี้เราต้องภูมิใจในนวัตกรรมของคนไทยแล้วเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยหลักการของเราก็คือวัฒนชีวาเราสกัดมาจากพืชผักผลไม้ไทย ห้า ชนิดด้วยกัน ถั่วเหลืองงาดำบัวบกฝรั่งมังคุดนะคะ ผสมในสัดส่วนที่เหมาะสมสกัดภายใต้นวัตกรรมที่ถูกต้องปลอดภัยนะคะ แล้วก็นำเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดก็คือด้วยวิธีการรับประทาน จะอยู่ในรูปของแคปซูลแต่ไม่ใช่ยานะคะ อันนี้ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะ วันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ไม่ใช่ยา คุณสมบัติตรงนี้ก็คือว่าเราจะไปกระตุ้นที่ความยาวของเทโลเมียร์ซึ่งสามารถที่จะช่วยป้องกันโรคได้ สร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นได้ ถ้าตราบใดที่เซลล์ของทุกอวัยวะยังสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ทดแทนอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้ทุกอวัยวะแข็งแรงถึงแม้ว่าอายุร่างกายเราจะไปไกลแล้ว แต่ว่าทุกอวัยวะยังทำงานได้ดีอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมีอายุที่ยืนยาวพร้อมสุขภาพที่แข็งแรงได้ ไม่ต้องเสื่อมถอยไปตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ